สวัสดีครับนักศึกษาครับ คลิปนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องวงจรชีวิตและการปรับปรุงสายพันธุ์ของเห็ดนะครับ เห็ดนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่เจริญเป็นเส้นใยในธรรมชาตินะครับ หรือว่าสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนะครับ อากาศก็เหมาะสมเขาก็จะพัฒนาไปเป็นดอกเห็ด เห็ดจะอยู่ในกลุ่ม fungi นะครับ แต่ว่าตัวเขาเองนะครับไม่มีคลอโรฟิลล์เพราะฉะนั้นเขาจะไม่สามารถสังเคราะห์อาหารได้ด้วยตนเองนะครับ เขาต้องมีการกินเข้าไป ซึ่งเห็ดเนี่ยจะถูกเรียกเป็น saprophyte นะครับที่อาศัยแล้วก็กินอาหารจากธรรมชาตินะครับ สิ่งที่บ่งบอกความเป็นเห็ดนะครับก็คือเราเห็นรูปร่างใช่ไหมครับของ fruiting body ของเห็ด ถ้าดูจากภาพนี้นะครับก็จะพบว่าในส่วนของเหนือดินนะครับ เราจะเรียกว่าเป็น fruiting body นะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับเจริญพัฒนามาจากเส้นใยนะครับที่ในสภาพแวดล้อมเมื่อความเหมาะสมเกิดขึ้นนะครับเขาพัฒนาเป็นเส้นใยเสร็จแล้วเขาก็รวมกลุ่มกันนะครับเป็นเส้นใยแล้วก็พัฒนาไปเป็นดอกเห็ดนะครับ ในส่วนของที่เป็นเส้นใยนะครับก็จะเรียกว่าเป็นไมซีเลียมนะครับ รูปร่างของเห็ดนะครับก็มีหลากหลายนะครับ ซึ่งนักศึกษาก็คงรู้จักดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดหูหนูนะครับที่เป็นลักษณะเป็นแผ่นวุ้นนะครับ เห็ดฟาง เห็ดปวก เห็ดละโงก เห็ดผึ้ง ลักษณะทรงร่ม อันนี้แน่นอนพวกเรารู้จักกันดีนะครับ หรือเห็ดเผาะ เห็ดจาวมะพร้าวนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะทรงกลมนะครับ เหมือนตรงนี้ครับ จาวมะพร้าวคือตรงนี้คล้ายๆกันใช่ไหมครับ เห็ดร่างแหนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นตะข่ายคลุมนะครับ แล้วก็ลักษณะเห็ดหิ้งนะครับ ซึ่งเราเจอกันเกือบจะทั้งปีนะครับ เนื่องจากว่าเห็ดหิ้งเนี่ยเขาจะมีความแข็งนะครับ เพราะฉะนั้น บางทีเราอาจจะพบซากของเห็ดในฤดูที่ไม่ใช่ฤดูฝนนะครับ หรือฤดูที่เห็ดส่วนใหญ่เจริญนะครับ เห็ดส่วนใหญ่นะครับเป็นกลุ่ม Basidiomycetes ที่เราพบกันในธรรมชาติทั่วไปนะครับ ก็เป็น Basidiomycetes แต่ว่ามันก็จะมี 2 กลุ่มใช่ไหมครับ ก็คือกลุ่มที่เป็น Ascomycetes เราจะพบอย่างเช่นพวก cup fungi truffle Cerealia เงี้ยครับ ก็พวกนี้ก็จะอย่างเงี้ยตัวเนี้ยทัฟเฟิลคือราคาแพงใช่ไหมครับ cup fungi ก็อย่างเช่นพวกถ้วยอย่างเงี้ย เห็ดรังนกอะไรเงี้ยครับที่เราจะพบในธรรมชาตินะครับ หรือว่าจะเป็นลักษณะของคล้ายนิ้วมือนะครับนิ้วมือพญามารนะครับ อันนี้ก็คือกลุ่มของพวก Cerealia นะครับ Cerariales นะครับ หรืออีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มใหญ่ที่เราพบนะครับ ก็คือพวกนี้นะครับก็จะเป็นอาจจะพบ filamentous Basidiomycetes ก็ได้ ก็คือเป็น Basidiomycetes ที่ไม่ได้ฟอร์มรูปร่างเป็นดอกเห็ดนะครับ แต่ว่าเขาก็ยังเป็นลักษณะเป็นเส้นใยหรือว่าเป็นแผลติดอยู่กับวัสดุที่เขาเจริญนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเป็น fruiting body ที่เราจะพูดถึง Phylum Ascomycota นะครับ ตัวที่กินได้นะครับ อย่างเช่น morel หรือว่า truffle อันเนี้ยเราก็น่าจะคุ้นเคยนะครับ ชื่อนี้นะครับ เป็นเห็ดที่มีมูลค่าสูงนะครับ เนื่องจากว่า เห็ดตัวนี้นะครับจะมีกลิ่นหอมกลิ่นเฉพาะตัวนะครับ แล้วก็เวลาเราไปหาเนี่ยต้องอาศัยสัตว์เข้าไปช่วยในการหา เพราะว่าสัตว์จะมีจมูกดีกว่านะครับ อย่างเช่นใช้หมูอย่างเงี้ยครับ ก็ไปหานะครับ ก็อยู่ในส่วนใหญ่ก็อยู่ ต่างประเทศใช่ไหมครับ ไม่ได้เป็นเห็ดที่บ้านเรานะครับ Spore forming within sac like นะครับก็คือสปอร์เนี่ยจะอยู่ในถุงนะครับที่เรียกว่าเป็น asci นะครับก็คือเป็นลักษณะของถุงยาวๆนะครับเป็น asci นะครับอันนี้ก็จะเดี๋ยวเราจะพูดกันอีกทีนะครับในส่วน asci ก็เรียงกันนะครับอยู่ใน hymenium นะครับ hymenium นะครับแล้วก็แต่ละ ascus นะครับก็คือในแต่ละถุงของมันเนี่ยก็จะมีสปอร์ทั้งหมด 8 อันนะครับ8สปอร์นะครับอันนี้เป็นข้อแตกต่างนะครับของ ไฟลัม Ascomycota กับไฟลัมที่เป็น Basidiomycetes นะครับในส่วนของไฟลัม Basidiomycota นะครับลักษณะ basidia นะครับก็คือ จะเป็นเนี่ยฮะคล้ายๆอย่างนี้ครับคือมีเขาขึ้น horn ขึ้นมานะครับก็มี 4 จุดนะครับแล้วก็เกิดเป็นสปอร์ที่อยู่ข้างบนนะครับก็มีการเรียงตัวบน hymenium เหมือนกันนะครับก็เป็นลักษณะของเห็ดที่เป็นกลุ่ม Basidiomycetes นะครับนะครับแต่ว่า Basidiomycetes นะครับก็ยังมีอยู่ 2 แบบนะครับประเภทที่เป็น tube หรือเป็น pore นะครับก็คือเป็นจุดๆเหมือนลักษณะของเห็ดผึ้งนะครับที่เป็นลักษณะ pore นะครับแต่อีกส่วนใหญ่ที่เราเจอกันนะครับหรือพบง่ายนะครับในธรรมชาติก็จะเป็นลักษณะของเป็น gill นะครับเป็น gill หรือว่าเป็นครีบนะครับในการสืบพันธุ์นะครับก็ถ้าเป็นกลุ่มที่เป็น asexual reproduction หรือว่าการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศสปอร์ก็จะเกิดได้ครับในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมนะครับอย่างเช่น oidia conidia นะครับหรือว่า chlamydospore sclerotium เงี้ยครับก็จะพบได้ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามสภาพแวดล้อมเหมาะสม หรือว่าการเจริญพัฒนาไปในรูปแบบของปกตินะครับคือพัฒนาเกิดเป็นดอกเห็ดได้นะครับก็จะเป็น sexual reproduction ก็จะเป็น ascospore หรือแล้วก็ basidiospore นะครับวงจรชีวิตเห็ดนะครับเราเริ่มต้นจากสปอร์เลยนะครับสปอร์ก็จะพัฒนาเป็นเส้นใยนะครับปกติสปอร์ก็จะเป็น N เดียวถูกไหมครับก็จะได้เส้นใย N เดียวเหมือนกันนะครับทีนี้ก่อนจะเกิดเป็น fruiting body นะครับจะต้องมีการผสมพันธุ์กันก่อนนะครับ N ก็มารวมกันนะครับกลายเป็นเส้นใย 2N นะครับ 2N แล้วก็จะพัฒนาไปเป็นดอกเห็ดนะครับในส่วนของไมเซเลียมนะครับก็ลักษณะนี้อันนี้เป็นตัวอย่างของเส้นใยที่มี septum นะครับก็เห็นไหมฮะไฮฟาก็จะมีนิวเคลียสอยู่นะครับแต่ละ septum นะครับก็จะมีนิวเคลียสอยู่ในกลุ่มเห็ดนะครับก็จะมีหลายแบบนะครับประเภท 1 ช่องนะครับมีนิวเคลียสเดียวนะครับหรือ 1 ช่องมีหลายนิวเคลียสก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นไปได้ตามเส้นลักษณะของเส้นใยเห็ดนะครับการพัฒนาจากเป็นดอกเห็ดนะครับสปอร์จะมีการรวมกันนะครับจาก 2 เส้นใยเพราะฉะนั้นเราจะพบว่ามีเส้นใยที่เป็น n บวก n นะครับเพราะฉะนั้นใน1 septum นะครับใน 1 เซลล์นะครับก็จะมีอยู่ 2 นิวเคลียสนะครับซึ่งไม่ได้รวมกันนะครับแยกกันอยู่ เห็ดนะอันนี้เป็นตัวอย่างของรูปเห็ดนะครับที่พัฒนานะครับจากตุ่มเห็ดนะครับอันนี้เป็นเห็ดฟางนะครับจากตุ่มเห็ดเห็นไหมเขารวมกันเป็นตุ่มเห็ดจากเส้นใยทั่วไปที่อยู่ละแวกนี้นะครับเป็นพัฒนาเป็นตุ่มเสร็จแล้วก็ได้ดอกนะครับพัฒนามานะครับเห็ดฟางก็จะพัฒนาจนแตกออกพัฒนาจนเป็นดอกใหญ่แล้วก็สามารถพ่นสปอร์ได้นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของเห็ดฟางในวงจรของเห็ดนะครับเริ่มจาก fruiting body นะครับเขาจะพัฒนานะครับ บาซิเดียมจากเส้นใยนะจาก N บวก N นะครับก็จะฟิวส์รวมกันนะครับเรียกว่า karyogamy นะครับแล้วก็เกิดพัฒนาไปเป็นไมโอซิสนะครับแล้วก็ได้ออกมาเป็น4สปอร์นะครับ4สปอร์นะครับซึ่ง4สปอร์นี้ก็พัฒนาไปบนบาซิเดียมนะครับก็ได้เป็นบาซิดิโอสปอร์ออกมานะครับในส่วนของ เมื่อได้สปอร์เสร็จแล้วนะครับเห็ดเมื่อแก่ตัวใช่ไหมครับก็จะมีการปลดปล่อยสปอร์ออกไปนะครับการปลดปล่อยสปอร์ออกไปนะครับก็ไปเกิดตามธรรมชาตินะฮะสปอร์ไปจะเป็น N เดียวนะครับพัฒนาเป็นเส้นใย N เดียวนะครับ ในระหว่างนี้นะครับถ้าเกิดสภาพแวดล้อมไม่เหมาะสมนะครับจะมีการพัฒนาตัวเองไปเป็นสปอร์ที่ไม่อาศัยเพศนะครับก็อย่างเช่นพวก chlamydospore นะครับพัฒนาให้มีโครงสร้างผนังเซลล์ที่แข็งแรงขึ้นนะครับพวก sclerotium ที่เส้นใยหุ้มกันแล้วก็ในส่วนของ oidia ก็มีการหลุดออกมาแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับอากาศเหมาะสมสภาพแวดล้อมเหมาะสมนะครับเห็ดก็สามารถจะงอกจากสปอร์เหล่านี้นะครับพัฒนาเป็นเส้นใยต่อไป แล้วก็ไปรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเกิด mating นะครับเกิดการผสมพันธุ์ของเส้นใย2เส้นรวมกันนะครับจาก N เดียวเห็นไหมเส้นใย N เดียวนะครับก็กลายเป็นเส้นใยเท่าไหร่ครับ เป็นเส้นใย2 n บวก n นะครับก็ได้เป็น n บวก n ขึ้นมานะครับเสร็จแล้วก็พัฒนาต่อครับเมื่อเส้นใยรวมกันเสร็จแล้วแต่ว่าสภาพแวดล้อมอ้าวเกิดเปลี่ยนแปลงไม่เหมาะสมเขาก็สามารถที่พัฒนาไปเป็นสปอร์ที่ มี 2N ได้นะครับอันนี้วงจรชีวิตของเห็ดที่ควบคู่กันระหว่างแบบอาศัยเพศกับแบบไม่อาศัยเพศนะครับถ้าแบบไม่อาศัยเพศนะครับคือวงเล็กนะครับวงเล็กนะครับจากเส้นใยนะครับเห็นไหมฮะเส้นใยมันพัฒนาไปไหนไม่ได้นะครับก็เส้นใยก็เป็นเส้นใยอยู่นี่แหละฮะก็วนอยู่นี่นะครับในส่วนของที่เป็น sexual stage นะครับคือ sexual reproduction นะครับเมื่อสภาพแวดล้อมเหมาะสมสังเกตนะครับเส้นใยนะครับจากฝั่งนี้นะครับเส้นใย2เส้นที่มาจากที่เป็น N เดียวเกิดเข้าคู่กันได้รวมกันได้นะครับก็เกิดเป็น plasmogamy นะครับลักษณะนี้คือ plasmogamy คือเซลล์ฟิวกันนะครับฟิวเซลล์นะครับก็คือเซลล์มันรวมกันนิวเคลียสก็มากองรวมกันเป็น2นิวเคลียสนะครับทีนี้ได้ 2N ไมซีเลียมก็พัฒนาต่อครับเป็นเส้นใยต่อไปนะครับแต่เป็นเส้นใยที่มี N บวก N ลักษณะนี้นะครับเราจะเรียกว่าเป็น dikaryon นะครับ di คือ2นะครับ karyon ก็คือ genetic ของมันนะครับก็มี 2N นะครับทีนี้ก็พัฒนาต่อเป็น fruiting body นะครับเส้นใย 2N เนี้ยก็มารวมกันกลายเป็น fruiting body ขึ้นมานะครับเสร็จแล้วตัว N เนี่ยตัวที่นิวเคลียสที่อยู่ในเซลล์เดียวกันนะครับก็จะเกิด karyogamy นะครับก็เกิดรวมกันนะครับเรียกว่า karyogamy นะครับเพราะฉะนั้น karyogamy ก็สามารถเกิดไมโอซิสต่อนะครับไมโอซิสต่อจาก 1 เป็น4 สปอร์นะครับเป็น4สปอร์นะครับอันนี้เป็นของ Basidiomycete นะครับ แต่ถ้าเป็นของ Ascomycota นะครับหรือ Ascomycete นะครับจาก 4 ก็จะเกิดไมโทซิสอีก 1 รอบนะครับจะได้เป็น ทั้งหมดเป็น 8 นิวเคลียสนะครับในเรื่องของ genetic นะครับก็จะมียีนอยู่ 2 ชุดนะครับในการที่จะทำงานร่วมกันในการพัฒนาเป็นดอกเห็ดนะครับก็จะมีกลุ่มยีน A ยีนนะครับแล้วก็ B ยีนนะครับในกลุ่ม A ยีนก็จะเป็นยีนการ transcript นะครับการ transcription ในส่วน B ยีนจะเป็นยีนที่เป็น pheromone signaling ยีนตัวที่มันถูกคัดเลือกยีน B ยีนนะฮะเป็นตัวคัดเลือกให้มันเข้ากันได้หรือไม่นะครับเมื่อเข้ากันได้ปั๊บนะครับ A ยีนก็จะทำงานนะครับ regulate การพัฒนาต่อนะครับโดยสิ่งที่พัฒนานั่นก็คือการเกิด clamp connection นะครับ clamp ตรงนี้นะฮะ นี่คือลักษณะเด่นของพัฒนาเส้นใยไปเป็นดอกเห็ดได้เกิด clamp connection แต่ถ้าเห็ดไม่สามารถเข้าคู่กันได้นะครับนั่นหมายความว่า clamp connection ก็จะไม่เกิดนะครับเพราะฉะนั้น A ยีนก็จะมีความสำคัญนะครับเรามาถึงระบบการผสมพันธุ์นะครับการผสมพันธุ์ของเห็ดนะครับเราจะเรียกว่าเป็น mating system นะครับหรือว่า breeding system นะครับการผสมพันธุ์นะครับก็ มี 2 ระบบนะครับมี 2 ระบบด้วยกันระบบที่ 1 ก็คือ homothallism นะครับกับระบบที่ 2 คือ heterothallism นะครับ homothallism ก็คือการผสมกันภายในทาลัสเดียวกันนะครับหมายถึงว่าในหนึ่งเส้นใหญ่นะครับที่พัฒนามาจากสปอร์นะครับสามารถที่จะพัฒนาต่อนะครับผสมพันธุ์ในเส้นใยกันเองนะครับแล้วเกิดพัฒนาเป็นดอกเห็ดได้อย่างเช่นพวกเห็ดฟางนะครับอีกแบบหนึ่งนะครับอีกแบบหนึ่งคือ heterothallism นะครับคือการผสมพันธุ์ ข้ามทาลัสกันหรือข้ามเส้นใหญ่นะครับนั่นหมายความว่าจะต้องมาจากเส้นใหญ่เส้นอื่นนะครับสปอร์ที่พัฒนาเส้นใหญ่แล้วก็จะมาจากคนละเส้นนะครับผสมพันธุ์กันนะครับจึงจะเกิดเป็นดอกได้นะครับคือ 1 คือไบโพล่านะครับหรือว่า unifactorial นะครับพวกนี้จะควบคุมด้วยยีนหนึ่งชุดนะครับ1ยีนนะครับแล้วก็ถ้าเป็น tetrapolar ซึ่งอันนี้ค่อนข้างเจอเป็นเห็ดที่เรากินอยู่ประจำอย่างเช่นพวกเห็ดนางรมนางฟ้านะครับก็จะมียีนควบคุมอยู่ 2 ชุดนะครับ2ยีนนะครับแล้วก็กลุ่มที่เหนือกว่านั้นก็คือ octopolar นะครับก็คือพวกนี้ก็จะมียีนควบคุมอยู่ 3 ชุดนะครับในระบบผสมพันธุ์นะครับ ยีนทั้ง 2 หรือ 3 จะอยู่บนโครโมโซมคนละแท่งนะครับเพราะฉะนั้น Basidiomycetes ก็จะเกิดได้กรณีแบบนี้นะครับ จำนวน2นะครับก็คือ A1 กับ A2 อันนี้ก็เป็น homothallism นะครับเกิดได้นะครับจำนวน4นะครับก็เกิดเป็นมี2ยีนใช่ไหมยีน2ชุดนะครับก็เป็น A กับ B นะครับ A กับ B นะครับการรวมกันของนิวเคลียสนะครับก็จะเป็น A1 A B1 A1 B A1 B2 A2 B1 นะครับ A2 B2 นะครับกรณีที่มากกว่านั้นนะครับก็จะรวมกันให้ A B C เป็นตัวแทนนะครับก็ 1 1 1 นะครับ 1 1 2 ก็สลับสับไปนะครับจะได้เป็นจำนวน 8 นะครับเพราะฉะนั้นโดยที่ A1 A2 B1 B2 C1 C2 นะครับเป็นอัลลีลของยีน ABC ตามลำดับนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสการเกิดก็จะเป็น1ต่อ1นะครับ 1ต่อ4นะครับแล้วก็1ต่อ8นะครับเอามาดูในส่วนของ tetraploid นะครับก็คือที่มียีนอยู่ 2 ชุด อันนี้ค่อนข้างเป็นได้รับการศึกษาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เห็ดที่เรารู้จักกันดีนะครับอย่างเช่นเห็ดนางรมนางฟ้าเนี่ยก็เป็นกลุ่มนี้นะครับเป็น tetraploid นะครับเส้นใยคู่ผสมที่เกิดขึ้นมีอยู่ 4 แบบนะครับจากยีน 2 ชุดนะครับ 1 เป็นแบบ compatible นะครับ A กับ B ต้องไม่เหมือนกันนะครับอยู่คนละอัลลิวนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดก็จะเป็น A1 B1 คูณ A2 B2 นะครับกับ A1 B2 คูณกับ A2 B1 ซึ่งแตกต่างกันนะ เพราะฉะนั้นโอกาสแบบนี้จะทำให้เกิด clamp connection ได้นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิด clamp connection ปั๊บเกิดเป็นรูปเห็ดได้ทันทีนะครับ แต่ถ้าเป็น incompatible แบบ overlap นะครับ A กับ B เหมือนกันนะครับ แบบนี้ครับ A กับ B เหมือนกันอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็จะไม่ อันนี้ก็คือไม่สามารถเกิด clamp connection ได้ยีน A ไม่ activate นะครับ hemi compatible B นะครับ หมายความว่า A ไม่เหมือนแต่ B เหมือนนะครับ มารวมกันได้แต่ไม่พัฒนาต่อนะครับ แล้วก็ hemi compatible A นะครับ ก็คือ A เหมือน B ไม่เหมือนนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสก็เหล่านี้ครับก็จะไม่เกิดเป็นดอกเห็ดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเหมือน compatible A ไม่ตรงกับ B นะครับ ก็สามารถที่จะเกิดเป็น clamp connection แล้วก็พัฒนาเป็นดอกเห็ดต่อได้นะครับ ในการปรับปรุงพันธุ์เห็ดนะครับก็จะมีอยู่ 2 วิธีนะครับ คือการปรับปรุงโดยการ selection ก็คือเลือกจากเห็ดที่มีดอกหรือว่ามีคุณภาพที่ดีนะครับ ก็คือเลือกมาเสร็จแล้วก็ไปเลี้ยงเอาเส้นใยต่อนะครับ เพื่อที่จะเอาไปพัฒนาต่อเป็นดอกเห็ดในชุดรุ่นต่อไปนะครับหรือแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบการปรับปรุงพันธุ์โดยการผสมพันธุ์คือ hybridization นะครับ คือการข้ามสายพันธุ์นะครับ เพื่อให้เกิดเป็นเห็ดที่มีคุณภาพ หรือว่าคุณสมบัติที่ต้องการได้นะครับ ก็มีอยู่แบบวิธีที่1นะครับคือการผสมเส้นใยของนิวเคลียสเดี่ยว ก็คือ mono mono crossing นั่นหมายความว่านิวเคลียสที่พัฒนาเป็นเส้นใยนะครับจากนิวเคลียสเดี่ยวนะครับพัฒนาเอาเส้นใยมาเขาเรียกมาฟิวส์กันนะครับถ้าฟิวส์แล้วเกิด clamp connection ได้ อันนี้ก็โอเค ก็เกิดเป็นดอกเห็ดได้นะครับก็เอาไปคัดเลือกต่อ แล้วก็ผสมแบบ di mono crossing นะครับอันนี้ก็คือเป็นการพัฒนาจากเส้นที่เป็น di อยู่แล้วนะครับแล้วก็มารวมกับเส้น mono นะครับ cross กันแล้วก็ดูผลผลิตที่เกิดขึ้นนะครับว่าคุณภาพดีหรือไม่ อันนี้เป็นการคัดเลือกระดับนิวเคลียสนะครับแล้วก็อันที่ 3 ก็คือ protoplast นะครับ protoplast ก็คือการฟิวส์เซลล์นะครับ protoplast fusion นะครับก็เกิดขึ้นอย่างเช่นการพัฒนาดอกเห็ดเห็ดปลวกที่เลี้ยงได้ในอาหารปกติฟิวกับเห็ดอื่นนะครับแล้วก็พัฒนาเป็นดอกเห็ดเราก็สามารถที่จะปลูกเห็ดชนิดใหม่ได้นะครับก็จะมี 2 แบบนะครับในการฟิวนะครับก็คือใช้ mechanical ก็คือลักษณะกายภาพหรืออีกกรณีหนึ่งคือใช้เอนไซม์นะครับซึ่งก็ทำให้ผนังเซลล์บางแล้วก็ฟิวกันนะครับ